เดือนจ๋าเดือนอย่าอุ๊ยเขากำลังปรับแสงให้เรา โอ้เขาปรับแสงให้เพราะอะไรอ่ะ คุณธนงดงสตอคุณธนงดงดอกรักขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับคุณธนงดงลำพู ขอบคุณครับที่มาทักทายนะครับคุณมินิสวัสดีพี่บุภานะคะคุณบุภาสวัสดีคุณมินินะจ๊ะ ขอบคุณมากๆทุกท่านนะคะ9ท่านที่จอดให้นะคะ52กำลังใจนะคะนี่อ่ะมันตั้งตรงนี้นะ จะได้เห็นเดือนด้วย นะ เห็นไหมเนี่ย ต้องยืนนะ ต้องยืนนะทุกคน ตั้งไม่ได้ต้องยืน ขอบคุณนะ52ดวงใจนะคะ มาชมเดือนกันนะคะ นะนี่เดือนจ้ะ สวยเนาะ นี่หน้าบ้านเปิดไฟอยู่นะคะอันนี้ไฟจากแสงหลอดแสงนีออนนะ แสงหลอดไฟนะกับแสงเดือนนะจ๊ะ นี่ค่ะสวยมากๆนะคะ แล้วก็มาดูท้องฟ้ามาดู เนี่ยหน้าบ้านนะจ๊ะนี่ค่ะ มืดแล้วนะคะ เนาะมืดแล้วนะคะขอบคุณนะมืดแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเข้าบ้านเนาะตั้งชมเดือนกันนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ นะจ๊ะ แล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นเดือนไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ53ดวงใจค่ะก็มาชมเดือนกันเนาะ ก็สวยเหมือนกันนะ ใช่ไหมนี่เดือน ต้องยืนดีกว่ายืนถึงจะสวยกว่าเนาะ นะคะ นี่ นะ ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ ชมเดือนร้องเพลงอะไรดีอ่ะ นะจ๊ะ ต้องแหงนนิดนึงเนาะเขายังอยู่สูงอยู่นะ ไม่รู้ว่าตกกลางคืนนี้เขาจะตั้งฉากหรือเปล่า เขาจะตั้งฉากหรือเปล่าถ้าตกกลางคืน เขาจะตั้งฉากไหม นะ นี่เดือนเดือนเดือน สวยเนาะ นี่ค่ะเดือนนะจ๊ะ จับเดือนจับเดือน เราคว้าเดือนได้แล้วนะเราคว้าเดือนได้แล้วนะทุกคน สวยไหมสวยไหม เราคว้าเดือนได้แล้วนะ แม้แค่เอื้อมมือใช่ไหม แค่เอื้อมมือนะจ๊ะ เอื้อมมือไปจับเดือนนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมเราจับเดือนได้แล้วนะเราคว้าเดือนได้แล้วนะเดือนอย่าหนีไปไหนนะเดือนนะ นะ เนาะ คุณไก่ชันเวขอบคุณครับที่มาทักทายครับ เห็นเดือนยังครับ คุณไก่ครับผม สวยไหม ขอบคุณนะคะ คุณธนงดวงตาลสวัสดีครับ คุณธนงดวงตำแยสวัสดีครับ นะคุณธนงดวงดอกไม้ขอบคุณนะครับ ที่มาทักทายนะครับ นี่ค่ะ เห็นเดือนแล้ว บ้านใครเห็นเดือนหรือยัง บ้านแหม่มเห็นแล้วเด้อยังไม่มืดเท่าไหร่เลยนะ เห็นเดือนแล้วนะคะ คุณอุภาให้ความรักมา คุณไก่สวัสดี คุณวิภาคนสวยครับนะคะ ผมขอบคุณคุณไก่นะครับ ที่มาทักทายนะคะ ผมนี่นะ นี่แหม่มแหงนอยู่นะ ก็เริ่มมืดแล้วแหละนะคะ นี่เริ่มมืดแล้วนะคะ นี่หน้าบ้านมืดแล้วนะคะ ทุกคนมองไม่เห็นละ เริ่มมืดแล้วนะคะ แต่ทีนี้ท้องฟ้ายังสว่างอยู่เนาะแหม่มก็เลยส่องไปที่เดือนนะจ๊ะทุกคน นี่กี่ค่ำแล้วเนี่ย นี่กี่ค่ำแล้ว เห็นเดือนแล้วนะคะ นี่จ้ะ นะคะ แสงจันทร์ ไม่เห็นที่คุณธนงบอกที่บ้านยังไม่เห็นใช่ไหม บ้านแหม่มเห็นแล้วนะ แสงจันทร์นวลผ่อง นภาเผาพางดังทอง เมื่อมองแล้วสุขอุลา เดือนสวยสว่างพางตา ฟ้าชื่นวิญญา จันทราจุมพิษทุกคืน เห็นแล้วครับคุณแหม่มเห็นชัดเลยคนของใจ บางบอกไงล่ะอีอีวะ เห็นนภาสมละ โอ้ยค่อยร้องมาถูกเลย หวานใจนักเก่งรักกายเป็นอื่น พี่มีแต่สุข และชื่นชื่นรักเลื่อยไป จันไม่มองแล้วจันไม่มอง โอ้ย นะ จันไม่มอง